สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Code Geass นะครับผม เกมแนวDefense Tower อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาคของ ภาคคล้ายๆภาค Defense Tower นะ อ่ะภาษาญี่ปุ่นครับ ไปดูระบบข้างในกันเลยเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ เอาละก็มาแล้วนะครับ อ่ะเราดูระบบการเล่นกันไปที่ Quest นะครับผม ขวาล่างนะนี่ เข้ามาแล้วก็จะมีพวกmain story นะครับผม อันนี้คือเหมือนเป็นเนื้อเรื่องนะเข้ามาดูเข้ามา อะไรกันอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ใครใส่เนื้อเรื่องอยากเสพเนื้อเรื่อง side story นะน่าจะเป็น side story นั่นแหละ นะครับก็ สามารถเสพได้นะครับ ลืมบอกอันดับแรกเนี่ยน้องคนนี้คือเป็นตัวละครเรานะครับ ก็ต้องเลือก เป็นชายหรือหญิงก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย
IFF が外されて
テロリ
やはりか。
อะไรทำนองนี้นะอันนี้เป็นเรื่องเฉยๆ
人と思わないから。
เป็นไง
サザーランドでそんな挙動ができるだなんて、こいつ何者だ。
お前たちの敵だ。
จบ อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องเลยนะครับผมแต่ว่าต่อมาคือเป็น battle นะฮะ เนี่ย ก็ให้เลือกเล่นที่ battle นะครับ การเล่นนะอันส่วนเนื้อเรื่องก็แค่ไปดูเนื้อเรื่องนะครับแค่นั้น <laughs> อ่ะจัดทีมลงครับผมก็ สามารถดู status ได้นะครับ rank ขึ้นเมื่อไหร่ก็เพิ่มตัวละครได้นะครับผม กดแบบนี้ครับจะเป็น auto นะครับซึ่งเขาจะ auto มาให้ ตัวที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า อันนี้มันก็แล้วแต่เราเนาะ ว่า จะให้ใครลงอะไรเงี้ย มี2ดาวอยู่แป๊บนึง นี่ ก็เน้นดาวเยอะๆไว้ก่อน ถ้าจะเก่งนะครับ อะไรทำนองนี้แหละแล้วก็กดปุ่มแดงเลย ดุย มาดูกัน มาแล้วครับผม นี่ฮะก็เป็นอะไรนะจุดที่ศัตรูจะออกเนาะเนี่ยมันก็จะบอก ปุ๊บ มาวิ่งมาทำลายฐานเรานะครับ
中佐、こちらはいつでも。
イレブンのくせに。
許さない。
มา ก็เหมือนเดิมว่าเหมือนเกม defense ทั่วไปนะ มันจะมีค่า cost ใช่ไหม global cost เนี่ย ใช่ไหม global cost นะอันนี้คูณหนึ่งก่อน เฮ้ยถ้าเป็นคอปเตอร์นะ ก็ต้องใช้พวกแต่นะตัวไหนวะลืม ยิงปืนตัวไหนวะ ลืมอ่ะ นี่มั้ง ไม่ใช่นะครับ นี่พวกนี้ ฮึบ
ええ。ご命令とあらば
ยิง ลืมครับผม
私にお任せください。
โอเค ไม่ทันช่างมัน <laughs> เอาตัวนี้ไปดักตัวนี้ก่อน โอ้มีแต่ปืนมาฮะ
ええ。
ลากลงไปครับผม
準備 OK よ。陣が手薄にご指示をお願いします。
อะไรทำนองนี้ปึ๊บคุณหนึ่งแล้วไม่ทันนะ
いいだろう。懐に入ればこちらのものだ。
มา
ねえ、
โอ้ยยิงช้ามาก
押し返せ。
ถ้าจะไม่รอดครับผม
やってやる。最も愚かな手を打ったな。
このような結果ではしの。
วางผิดวางผิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ วางผิดวางผิด แม่ ขึ้นเลย คือถ้าตัวที่วางด้านล่างครับ มันจะโจมตีพวก สายไอ้พวกคอปเตอร์ พวกเครื่องบินไม่ได้นะครับ ก็ ต้องค่อยๆดูนะครับผม
許さない。
สกิปไป มา ที่เราพอรู้แล้ว
いいだろう。ええ。ええ。
ดักตั้งแต่นี้เลยดีกว่า
ええ。ええ。
เฮ้ย
準備OK よ。
มาครับผม
まだ終わりじゃないわよ。
มาทั้งบนละ ตอนนี้มันฮิวเนี่ย โอ้ ตายตายกูพลาดแล้ว
ご命令とあらば私にお任せください。
ยิงมัน ทันไหม ไม่ทันว่ะ จบเลย
誰か防衛に回って。
โอเค
いいだろう。いいだろう。ところに入ればこちらのものだ。
มาเริ่มอยู่ทรงครับผมเริ่มอยู่ทรง <laughs>
イルミナ、押し返せ。
やってやる。最も愚かな手を打ったな。
โอเคครับผมได้แล้วพอได้แล้ว
もう持ちそうにないな。
อันนี้เป็น skill นะครับผมแต่ละตัวจะมี skill ให้ใช้ด้วย แต่ว่า ต้องรอค่าพลังนิดหนึ่ง
イルミナ、押し返せ。
มาครับผมตัวนี้
我らが活路を開くぞ。
แทงสองที่ได้สองช่องนะก็ถือว่าดีนิดนึง นะ มาดิ นี่เอา วางผิดไปหน่อยช่างมันครับช้านิดนึงก็ยังดีไม่เป็นไร <laughs>
もう持ちそうにないな。
อันนี้จะเป็น เปลี่ยนมุมกล้องนะครับไม่มีอะไร แล้วก็ มีสโลว์ไว้ด้วยนะครับหรือหยุดไปเลยก็ได้ นะครับเพื่อที่จะบางทีไปทำอย่างอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลย คูณ2ไปเลยครับผมเพื่อความรวดเร็วมา ยิงมันนั่นละ นั่นละ
バカな私。
โอเค
さすがです。
น่าจะเรียบร้อย
勝利とは私のためにある。
ก็ประมาณนี้นะครับการเล่น รอบแรกก็ วางผิดไปนิดนึง
勝つことはできたが、
<laughs>
褒められた戦いではないな。
โอเค ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะเราก็จะมีพวก quest รายวันนะครับผม นะก็ไปลองเล่นๆกันดูนะครับผมก็จะมีระบบ โหมดอื่นๆมากมายนะครับก็ยังไม่ได้เปิดนะ <laughs> ลองเล่นแล้วกัน นะเยียดเล่นละ นะครับ ต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของ เปลี่ยนตัวก่อน ไม่ชอบ เปลี่ยนไงวะช่างมันครับต่อมาว่าผมเป็นสเกลครับผม อ่ะเป็นการเปิดกระชับปองเกมนี้นะอ่ะแล้วก็มีการเลือก นะครับเลือก แพ็กเกจได้เลยเลือกแพ็คได้เลยนะครับ อยากได้ตัวละครไหนก็เปิดเอาอันนี้ มีใบอยู่ใช่ไหมอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะผม อาจจะเป็นพวกการ์ดการันตีนะครับอันนี้ มา การเปิดกระชับปองเกมนี้เป็นอย่างนี้เองนี่ พีรุส วางมาครับผม3มีแล้วนะครับตัวนี้ไม่เป็นไร ก็อาจจะเป็นเศษ ไว้ที่หลังเธอเพื่อนโอเค ตามนั้นครับก็ได้ตัวละครมาแล้ว ซ้ำนะฮะแหมเสียดายจัง อันนี้มีอีกหนึ่งใบใช่ไหม ป่ะ มาอีกครับ โอเค มาฮะ ทีนี้ไปแพ็กเกจแบบ เสียเงินกันบ้างนะครับผม เปิดฟรีก่อน ต้องการลุส โก้ จบเลย มาสิครับ มาได้ยังไง
条件は全てクリアされた。
ยังไงเพื่อน แต่ละคน
共に進みます。
เฮ้ยแหมน้องคนนี้ได้อยู่ ได้หุ่นด้วย
私は黒の騎士団ゼロ番隊。
3มา
私は姫様に選ばれた。
โอเค
姫様を守るための
แม่ไม่ได้อยากได้ นิวไพลอตพร้อมหุ่นยนต์
ギルバート GP。
ชุย ดาวเดียวแบบ
生徒会書記リバルカル。
เก๋ๆ อ่ะก็ประมาณนี้ ไปครับผมมาแฮ ไม่ได้ตัวละครที่อยากได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้4 ดาว1คนครับผมโอเคถือว่าดี มาอีกสักที หมดแล้วนะครับรอบสุดท้ายละ ยังไงสิ
条件は全てクリアされた。
生徒会
いつか
โอเคได้หุ่นเว้ย
東堂教師。
あんたが
ชิง
システムと
อ่ะประมาณนี้ หมดตู้แล้วครับผม นะก็ ไปลองกันดูนะว่าชอบ อะไรแนวไหนเอ้ยชอบแบบว่า ตัวละครไหนอะไรเงี้ย มาครับผมต่อมาฮะก็จะเป็น อารีนาที่ยังไม่เปิดนะไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็มี จัดทีมแบบนี้นะครับเดี๋ยวจัดใหม่หมดเลยแล้วกัน ง่ายดี นะฮะหมอ3ดาวเราเยอะละ แล้วก็มี ระบบ
あんたたちナイトメアの操縦がうまくなってるじゃない。
อัปเกรดตัวละครนะครับผม อัปเกรดไพเรตกัน
特訓の成果が出たってと。
นะครับก็ไพเรตที่ อัปเกรดนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวไหนดี ก็ตัวใหม่เลยแล้วกันครับ4ดาวครับน้องคนนี้ นะฮะใช้ของอัปเกรดพวกนี้นะครับผมซึ่ง กดแม็กไปเลย นะครับเพราะว่า ของมีไม่พอ ก็อัพไป นี่ นะครับน้องสายอะไรวันนี้ ช่างมันแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีอัพพวกแรงใช่ไหมน่าจะใช่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อัพ max level นะครับประมาณนี้ มีอัพมันแค่นี้เองนะครับผมสำหรับตัวละครนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น
今日はナイトメアの拡張して。
หุ่นยนต์นะครับ เหมือนกันนะ ได้ตัวใหม่มาว่ะ คือตัวนี้มันเก่งไว้106โอเคครับก็ มีอัพในเรื่องของ เนี่ยมันต้องมีชิปอะ ครับได้นะครับแล้วก็อันนี้อัพอะไรวะเนี่ย นั่นแหละประมาณนี้แล้วกัน <laughs> มีของไม่พอนะครับ ก็
強いナイトメアがあってもあんたたちが強くな
ไปลองอัพกันดู ต่อมาครับผม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆคืออะไร อาจจะเป็นการอัพ skill หรือเปล่าเนี่ย มีตัวเดียวด้วย โอเคช่างมันไม่รู้
熟練したパイロットだとない。
อันนี้น่าจะเป็นการขายหุ่น ชัวร์เลยนะครับ อันไหนไม่ใช้นะก็ ขายได้นะครับ แต่ว่าเอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า
地道な改良だけど、
ประมาณนี้
こんだけやれば。
อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวก ข่าวสารนะครับผมอ่ะ mission รับของรางวัลนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของคลังใช่ไหมอ๋อจดหมาย
簡単に言うんじゃねえ。
แล้วก็ shop ครับผม นี่ ประมาณนี้ แลกเปลี่ยนสินค้าซื้อสินค้าได้นะ ประมาณนี้แล้วกัน
イレブンじゃねえ。
อันนี้คืออะไร โอ้เลือกตัวละครได้นี่หว่า ไปเถิดมึงนะครับ <laughs> ประมาณนี้ นะครับผม นี่ ให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อย นะ โอเคส่วนแรงก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมีอัพให้นะครับผม ก็ตามสภาพนะครับ โอเค
依頼を達成されたのですね。
ส่วนอันนี้มีอะไรไหมมีเพลงนะครับผมเปลี่ยนเพลงได้ด้วยมั้งสงสัย ก็ยังล็อกอยู่นะอาจจะต้องซื้อ นะฮะแล้วก็
依頼を達成されたのですね。報告に行きましょう。
โปรไฟล์ แล้วก็ setting ครับผม
されたのです。
เกมนี้ก็ setting มีแค่นี้มีเสียงมีแบบว่า โหลดใช่ไหมอันนี้น่าจะโหลดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเชื่อมต่อกับ เนี่ยครับ Google อะไรก็ได้เป็น ID Password นะครับผมก็สามารถกดชึบ แล้วก็ตั้ง Password ใช่ไหม ID อยู่ข้างบนเนาะตั้ง Password ปุ๊บแล้วก็ เวลาไปย้ายเครื่องก็ใช้ ID Password นี่แหละนะครับย้ายไปเครื่องตามสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์เกมญี่ปุ่นนะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับผมก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Code Geass นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ฮะ ไปละ